ครับดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็อัปเดตตัวเป็น <laughs> ก็เป็นที่เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะมาสุ่มกาซ่าครับด้วยตัว 9 ปีแบบเกลือๆนะครับที่มันแจกมานะ แบบว่ารับตัวเกลือนะครับโอ้ขออภัยขออภัยหลายๆน้อง แม่งเน็ตไม่ค่อยดีว่ะเฮ้ย ขออนุญาตปิดคลิปสักแป๊บหนึ่งนะ คนดูคนดู งั้นพี่ โอ้ เน็ตค่อนข้างจะช้านะครับ ขออภัยเป็นอย่างสูงไอ้น้อง <laughs> พวกแกรู้ไว้ พี่ก็จะมาเล่น ID เก่านะ ID เก่าเว้ย โคโดโบนี่บรุที่ผ่านมาครับพี่ก็เกลือนะ ไม่ได้สักตัวเลย ผมมีแต่ ID ใหม่อะดิ ID แบบเพิ่งปั้นนี่บรุมีอยู่อ่ะมีอยู่เฮ้ยหนึ่ง ID เดี๋ยวจะไปเดี๋ยวพาไปชม ไม่ใช่ ID นี้นะ เดี๋ยวผมเข้า ID อะไรวะจำไม่ได้วะ เฮ้ย แม่งยังสุด ผมเข้ามาแล้วรอบหนึ่ง เดี๋ยวพาไปดู ID ก่อนนะ นี่นะครับพี่น้อง U11 นะครับ ก็คือพี่เพิ่งปั้นนะ เพิ่มเพื่อนไปนะครับเพิ่มเพื่อน ระบบใหม่มันนะ นี่ คือผมก็เกือบทำ quest ไม่เสร็จอะดิ เพิ่งเสร็จเมื่อวานนะ แล้วเราก็ไปหาตัวที่ตู้กาซ่ามาเล่นนะครับเพราะ ID นี้ไม่มีตัวเล่นนะ พูดง่ายๆนะครับก็คือ ID เกลือผมเองนะ เล่นตั้งแต่ยุคทนายนู่นแต่มันเกลือไง เก็บไว้เป็นที่ระลึก โอ้โหเน็ต ไว้ไม่ต้อง ตู้นี้ก็จะออก8ดาวนะครับเหมือนที่มันเขียนไว้หรือเปล่านะ8ดาวตัวเกลือครับไม่ต้องไปหวังอะไรมากนะ ทุกคนคงดูนะโอ้โห แม่งสุดดำ น่าจะสุ่ม2ครั้งนะครับ เพราะมันให้มา25ตัวนะครับ25ตัวน่าจะได้ทุกคนอะแหละ ดูไว้ดูไว้ ว้าว กูยังไม่มีตัวสายเลยขอดาวินซี่หน่อยน้องโอ้โห What the hell มี ไอ้เหี้ยกูไม่มีตัวเล่นเลยว่ะ เฮ้ยผมไม่มีตัวเล่นเลยไอดีนี้แม่งมันเกลือจัด ไอ้เหี้ย มีแต่แซมเปน ตัวนี้น่าจะก๊อปปี้ได้อยู่มั้ง เดี๋ยวไปดีใหม่ <laughs> เดี๋ยวไปไอดีใหม่กันเลยนะครับนะ ปิดคลิป ส่วนตรงนี้ก็เป็นที่ล็อกเอาท์ออกนะครับนะ น่าจะเดาไว้ กลับไปล็อกเอาท์ยังหน้าจอไว้บนสีเดิมอีกครั้งเช่นกันอ๋อ เฮ้ย ล็อกอินด้วยเฟซด้วยว่ะ แจ่ม เอาละครับท่านผู้ชม นี่ก็อยู่ที่ ID นิบรุนะครับ จากโคโรโบเดือนที่แล้วนะ ได้รับตั๋ว5ใบ ก็คือโคโรโบรอบเมื่อกี้นี่ค่อนข้างจะเกลือนะครับ ดูจากสภาพแล้วนะ นี่บุรุผมได้3ตัวนะที่จริงอยู่ในคลัง1ตัวนะครับ เอ้ยผมขาดตัวอะไรบ้างไอ้ซูนะนะครับ ก็คือมันไม่ได้จริงอ่ะ เอ้ย โอ้ยเน็ตค่อนข้างจะช้าว่ะเฮ้ย มึงไม่ต้องเข้าแล้วพี่น้อง โอ้แซมเปญม่วงว่ะ แซมเปญเอ้ยมันซื้ออีหยังมาตัวห่า เฮ้ยมันคือคล้ายๆแซมเปญวะ สร้างแม่มันนะครับเราจะไปไม่ไปยุ่งนะ โอ้โหได้ตัวแจกฟรี1ตัว แล้วก็จะมาต่อที่ตู้กาซ่ากันนะครับ จากตัว25ใบ สุ่มครั้งละ10 2ครั้ง เขาเรียกว่าได้เกลือ2เด้งนะครับ ท่านผู้ชม ดูไว้นะครับ คือผมต้องการแค่ดาวินซี่นะ ก็คือ Ranger ที่ผมชอบที่สุดก็คือดาวินซี่ ในเกมได Ranger นี้ฟังไว้ เพราะเป็นตัวที่ผมชอบที่สุด ในเกม โอ้โหปืนสลุด จี้จะมูลหมวก แม่มึงเกลือเกลือเนาะเกมนี่ เอ้ยต้องขอตัวไปไอดีอื่นซะแล้วคลิปได้เพิ่ง5นาทีเอง โอ้มึงสอนกูเขาหาสิแตกบ่ เฮ้ย ตัด ก็คือว่าผมไม่สามารถที่จะออกได้นะมันบังคับให้เล่นนะครับ โหยตัว GM ซัดๆไอ้เหี้ย โอ้โหดาวม่วง โคตรโหดอะครับ โอ้ยตัวฟรี GM มันให้เล่นแค่ครั้งเดียวอะ เฮ้อ ครั้งเดียวกูเฟี้ยวได้ดาวม่วงทั้งหมดเลย ในนี้มีตัวเดียวที่แดนะครับนะไอตัวนี้นี่ ตัวอะไรเดี๋ยวผมลืมชื่อมันวะนี่ที่ผมกดนี่ ตัวนี้แรนะเว้ยแรจัดเลย เพราะมันมานานแล้ว แล้วก็น้อยคนที่จะมีนะ ไหนวะ มันอยู่ไหนวะ สงสัยตายไปแล้ว ที่มันขี่ม้าเมื่อกี้นี่ โอ้ย เฮ็ดให้คลิปกูยาวเนาะ แม่ง ซ้ำสิจบวะ โอ้โห เล่นครั้งแรกไม่มีคูณสอง โอ้โห ตัวแม่งโคตรโหด ขออภัยที่เงียบนิดหน่อยนะ โอ้โห ฟื้นฟู ฟื้นฟูวิเดียวเต็มอ่ะ แม่งเอ้ย จบถอน โอ้โห 300 กว่าเมตร อี กูรู้อยู่ดอก กูเล่นมาแม่ง 4-5 ปีละ สอนกูคักเนาะ เอ้า คือจั่งกูกดไปแล้ว โอ้โห มึงกะค้างอีกเน็ตนี่ อิหยัง อิหยัง มึงสอนกูหาหยังวะ เอาให้กูตั้งอีก โอ้ ล็อกเอาท์ออกนะครับนะ สำหรับคนที่ยังไม่รู้ นะครับ ก็อยู่ไอดีสุดท้ายนะครับ เฮ้ย เราสุ่มไปแล้วนี่หว่า เออ ลืม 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 เฮ้ย 25 ใบ จะเกลือหรือเปล่านะครับ ดูกัน ไอดีนี้ก็เหมือนกันนะครับ ดาวินซี่ เฮ้ย เดี๋ยวเรามีแล้ววะ โอ้ ค้าง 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 แม่ง เอ้า ทำไมมันค้างจังเลย โอ้โห เน็ตคือช้าแท้เนาะ ดาวินซี่มาให้กูเถอะ โอ้โห ได้เกลือซ้ำสองโต ธาตุน้ำไหวพริบ เฮ้ย ทำไมไอดีนี้ไม่มีดาวินซี่วะ เฮ้ย เหมือนเกมจะบั๊กว่ะ อะไรของมันวะ อ๋อ เอ้ย ไปดูดาวินซี่ก่อนนะครับ หรือผมย่อยทิ้งไปแล้ววะ โอ้ เน็ตช้าไม่แต่ 10 นาทีแล้วพวก มีหยังดาวินซี่กูอยู่ไสเนาะ จะบอกนะ บ่เคยได้ไอดี บ่เคยสุ่มได้ อยู่แถวไหน แถวนี้บ่ เฮ้ย คือจั่งมีอยู่ เอ้า ดาวินซี่กูไปไสวะ โอ้ สาดหมาอีหลีเว้ย แม่งเอ้ย จบคลิป อย่าลืมมาเพิ่มเพื่อนผมเลยเด้อ ไอ้ที่ ไอ้นี่นี่ ไอ้เพิ่มเพื่อนนี่ ทาง UID นะครับ สอบเพื่อน กดค้นหานี่ เฮ้ย จะเข้ามาทำพื้อ อะไรกัน 10 นาทีแล้วหรือ ต้องรีบปิดคลิปซะแล้ว เดี๋ยวไอดีอื่นผมก็จะไปสุ่มนะ แบบไม่ต้องอัดคลิปเพราะมันเกลืออยู่แล้วนะ ที่ดูๆกันอยู่ บ๊ายบาย แม่งเอ้ย